ว้าว โอ้โห ลูกสาว ว้า มันลื่นพอดีค่ะ มีกล้าลงไหม อุ้ยน่ารักจังเลย เขาเขียน Happy Birthday น้องจ๋าได้เดี๋ยวมามาเอาให้ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะโอ้โห
ใช่ แล้วนี่หมามีป่ะ ใช่ นั่นมีก้าใช่ไหมใครนะ ไหนละ และอันนี้ใครครับ อีก้า โอเค แล้วไหน daddy ไหน daddy อยู่ไหน แล้วไหน daddy ครับ daddy นี้ป่ะ นี่ใช่ daddy ไหม
อยู่วันนี้เราควรจะเก็บไปถ่ายรูปดีๆไหมหรือถ่ายตรงนี้ เย้ขอบคุณนะครับ น่ารักมาก
เอาเอาลูกมัน